หลายท่านถามว่าซื้อที่ตรงไหนมาบนศาลาห้า แล้วในพานทองที่วางอยู่ที่ตู้ หน้าอาสน์ ซื้อที่นี่ได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับ
เลยนะคะ
โอเค เดี๋ยวเก็บภาพก่อนนะคะ เอาเลยลูก
ขอบพระคุณครับ เพียนเข้าเลย
พี่แอนเข้าเลยค่ะ
เพียนเข้าเลยพี่แอน
ขออนุญาตกล้อง center นะคะ
ครับขอบพระคุณครับ
กล้องไหนบอกนะคะ เป็นกล้องไหนบอกนะคะ รบกวนค่ะ พร้อม 1 2 3 สักครู่นะคะ
ยังไม่เริ่มทานยา
แต่มันยังติดเลข 7ไงมันก็เลยยังดูหนุ่มๆเรื่องก่อนเมื่อ
สุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามา
มิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทัง สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต เอ ต ตา นันติปะ จะ ล่วงความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมิ เรามีคนเมปิเยหิมนาเปหิ นานา ภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ
จากนั้นเรียนเชิญครับอย่างที่นั่งรับรอง กราบคุณสมชาติประชาไทย เรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ กับภาพภูสายโยงเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เมื่อวางแล้วเรียนเชิญครับอย่างที่นั่งรับรองครับผมพระคุณเจ้าทั้งสี่รูปให้ความเมตตาพิจารณา ผ้าบังสุกุลเป็นลำดับต่อไป
สัพเพสัตตามรันติจามานิสุจามานิสเล ทัเทวะหังมณิสามิอาทิเมจะสังสโย
ลำดับนี้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านผู้เกียรติทุกท่านตั้งใจกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับท่านอุดมพรคชชัยวิลัมและรับพรเป็นลำ
เท ภวันวันตรายโย สุขีเต อายุโกภวะอภิวาทนาเส เรสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมา วันตันติอายุวันโน สุขัง พลัง จะพุทธ
สาธุ ในช่วงสุดท้ายของการประกอบพิธีก็จะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านเสริมและเพื่อเป็นบุญที่อิริยาบถของท่านประธานอีกครั้งเรียนเชิญทุกท่านพนมมือพร้อมกัน กราบขอบพระคุณท่านเสริมศักดิ์พงษ์พานิช กราบขอบคุณท่านอย่างสูง
ขออนุญาตกล้องงานด้วยนะคะรบกวนด้วยค่ะพร้อม1 2 3ชิดนิดหนึ่งขอบคุณมากเลยครับรบกวนด้วยค่ะขออนุญาตค่ะ1 2 3 หนึ่งสองสาม อีกครั้งหนึ่งค่ะทุกท่านพร้อมค่ะหนึ่งสองสาม สองสาม อีกครั้งหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามเดี๋ยวสองสามสักครู่นะคะหนึ่งสองสามแอนขอกล้องงานด้วยนะคะสักครู่ พี่ตุ๊กขยับนิดเดียวค่ะขอบคุณมากค่ะรบกวนด้วยนะคะ
สวยเลยค่ะสวยเลย
ขออนุญาตค่ะพร้อมหนึ่งสองสาม สักครู่ ได้ค่ะยินดีเลยค่ะยินดีเลยขออนุญาตค่ะได้เลยค่ะ
ใส่คลิปใส่คลิปใส่คลิป
ยินดีเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญคุณแม่นั่งคุณแม่